เรามายังบุคคลที่หลายท่านรออยู่ในค่ำคืนนี้ฮะ สายสุดท้ายของค่ำคืนนี้ต้องถือป้ายไฟไว้เลยฮะ สูงๆ พัดหมอผีครับ เขากลับมาเป็นที่เรียบร้อยฮะ สวัสดีครับพัด
สวัสดีครับ
คุณพัดหมอผีวันนี้จะมากับเรื่องราวที่พัดเองเนี่ยเจอมากับตัว
ครับ
แล้วก็เรื่องราวไปเกิดขึ้นที่จังหวัดราชบุรี ผ่านมาแล้วประมาณ
ครับ
สิบเก้า ปี
ครับ
เรื่องว่านจักจั่น เรื่องราวเรื่องนี้ที่มาที่ไปเป็นยังไงครับพัดครับ
ครับ ก็คือว่าย้อนกลับไปสักประมาณสิบเก้าปียี่สิบปีนะฮะราวๆนี้ เพราะว่าผมตอนนั้นเกิดเหตุไม่น่าจะอายุประมาณสิบเอ็ด สิบสองได้
อืม
นะฮะ ก็คือว่าในสมัยนั้นเนี่ยมันจะมี ไอ้ ที่เขาเรียกกันว่าว่านจักจั่นนะ อ่าลองลองให้ที่ทางหน้าไมค์ลอง
อืม
search รูปขึ้นมาดูก็ได้นะครับ
ครับครับ
มันจะเป็นเหมือนลักษณะตัวจักจั่น ที่มันเหมือนลักษณะว่าไปลอกคราบไว้ใต้ดิน แล้วบริเวณส่วนหัวมันเนี่ย จะมีลักษณะเหมือนเชื้อรา แล้วมันทำให้เกิดขึ้นเป็นเหมือนลักษณะของเห็ด
อา ครับ
งอกออกมาจากหัวมัน ซึ่งซึ่งอ่า เขาก็เชื่อกันว่ามันเป็นของทนสิทธิ์อย่างหนึ่ง
อืม
อ่า ของทนสิทธิ์ที่มีฤทธิ์ตามธรรมชาติ
เออ
อ่า ก็จะเรียกกันว่าว่านจักจั่น ซึ่งในสมัยนั้นเนี่ย ค่อนข้างฮิตมาก ค่อนข้างฮิตกันมากเลยว่าแบบใครได้มาบูชาก็จะจะดีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ทีนี้ที่บ้านผมเนี่ยก็คืออาผมเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยเขาขายของ ทีนี้พอเขาได้ยินเรื่องเนี้ย เขาก็ ไปสอบถามกับญาติซึ่งอยู่ที่จังหวัดราชบุรี
อืม
นะครับ ทางญาติก็บอกว่าเฮ้ยถ้าอยากได้จริงเนี่ยมันมีอยู่วัดหนึ่ง ให้มาขุดเอาเองนะ
อืม
ถ้าจะให้เฮียนคือต้องขุดเอาเอง แล้วก็ ถ้าใครเป็นเจ้าของมันคนนั้นก็จะเจออะไรลักษณะเนี้ยนะฮะ
ครับ
ทีนี้อาผมเนี่ยครับก็เลยแบบว่า เอองั้นไปไปกันก็นัดกันไปฮะ ก็เดินทางไปครับ ก็ไปเป็นวัดวัดหนึ่งแล้วกันนะครับ ผมไม่ได้บอกชื่อแล้วกันนะ เป็นวัดวัดหนึ่งทางราชบุรีแถวเจสเมียน นะครับ ก็ปรากฏว่าพอไปถึงเนี่ย ก็เป็นผมก็ไปด้วยมันก็เป็นลักษณะเหมือนวัด อ่าเก่าๆ อืม แล้วมันจะมีต้นไม้สูงๆคล้ายๆต้นยางอ่ะพี่
อืม
ขึ้นเต็มเลย เราก็จะแบบรกๆอ่ะแต่พื้นมันเตียนนะแต่ว่าไม่มีหญ้าขึ้นแต่มันจะเป็นใบไม้รกเต็มไปหมดเลย ลักษณะพอเราขับรถไปจอดเนี่ย เราก็ไป ไปเจอญาตินัดเจอญาติที่นู่นนะฮะ ซึ่งญาติเราอ่ะที่อยู่ที่นู่นเขาก็ไม่ขุดด้วยเขาแต่เราก็ไม่ได้สนใจอะไรเพราะเรามาจากกรุงเทพเราก็แบบ จุดมุ่งหมายมาคือมาขุดไอ้ว่านเนี้ยให้ได้
อืม
เพราะเขาบอกว่าบางคนเนี่ยขุดกันเป็นสิบสิบวันก็ไม่เจอเหมือนไม่ใช่เจ้าของเขาว่ากันอย่างนี้นะฮะ
ครับ
ทีนี้ก็พอเรามาถึงเนี่ยเราก็ดูบริเวณอะไรแล้วแล้วเราก็เตรียมจอบเตรียมเสียมมาขุดกัน นะครับก็ไปบอกเจ้าอาวาสขออนุญาตท่านอะไรเงี้ยท่านก็ชี้บอกนะตรงนั้นนะไปขุดเอาสิบริเวณตรงเนี้ยมันจะมี กำแพงนะแล้วก็จะมีต้นยางสูงๆอ่ะ
อืม
ไปขุดหาแถวนั้นละกัน
อืม
เพราะโยมเขาเขาเขาเจอกันแถวนั้นเยอะอะไรเงี้ย เนี่ย เขาเราก็ไปขุดกันก็มีพาลูกพาหลานกันสี่ห้าคนจะไปขุดกัน ขุดขุดขุดเสร็จทีนี้เสร็จระหว่างที่ขุดเนี่ย อาผมก็เดินหายไปพักหนึ่ง
อา
นะครับแล้วเขาก็กลับมา อ่ากลับมาเสร็จเขาก็มาขุดขุดขุดก็สักประมาณสัก ขุดกันอยู่ประมาณสักสองสามชั่วโมงอ่ะ ขุดพักขุดพักเนี่ยปรากฏว่าอาผมก็เจอ เจอเป็นตัวจักจั่นเลย
อืม
แต่บริเวณหัวมันจะเป็นเหมือนเห็ดงอกออกมา
อา
อาผมก็หยิบขึ้นมาซึ่งมันเป็นจักจั่น อ่าด้วยความบังเอิญนะ มันเป็นจักจั่นที่เหมือนอยู่คู่กันสองตัว
อืม
และไอ้ตรง หัวมันเนี่ยมันเหมือนกับมันงอกออกมาแล้วมันมามาติดกันอ่ะ อ่าเป็นเหมือนแฝดเหมือนคู่เงี้ย
อา
อาจจะด้วยว่ามันเป็นแบบมามามาลอกคราบพร้อมกันอะไรเงี้ยนะ
ๆ ครับ
ก็พอเจอแบบเออดีใจอะไรเงี้ยเขาก็เลยแบบเลิกเจอตามที่ต้องการแล้วก็เลิกก็เอา ไอ้ตัวว่านจักจั่นเนี่ยเอากลับมาแล้วก็เหมือนกับว่า เอามาบูชาที่บ้าน
อืม
นะครับพอกลับมาเนี่ยคืนแรกเนี่ยผมจำได้ขึ้นใจเลยคือพอเขากลับมาปุ๊บเขาจะบอกว่าจะต้องมีการบอกเจ้าที่เจ้าทางเสร็จแล้วก็เอาน้ำใส่แก้ววางให้แล้วก็ปูผ้า ผ้าขาวผ้าแดงก็ได้แล้วก็เอาว่านจักจั่นเนี่ยวางไว้
อืม
แล้วก็จะมีคาถาสวดอะไรของเขาอย่างเงี้ยนะฮะ ก็แกก็ทำ ทีนี้ วันนั้นเนี่ยตอนกลางคืนเนี่ยเราก็นอนอยู่นะพี่นอนอยู่ประมาณลักษณะประมาณสักเที่ยงคืนตีหนึ่งอะ เราได้ยินเสียงเสียงหนึ่งที่มันเสียงเป็นเสียงที่น่ารำคาญมาก
เออ ๆ
มันเสียงมันไฟช็อตอะพี่
ครับ
จีอย่างเงี้ย ลั่นบ้านเลย ลั่นบ้านเลยแล้วก็แบบ ลุกขึ้นลุกขึ้นซึ่งผมนอนกับน้องชายแล้วก็ น้องอีกคนหนึ่งสามคนลูกพี่ลูกน้อง
อืม
เราก็ได้ยินแล้วก็ปลุกน้องขึ้นมาว่าเฮ้ย ไฟช็อตหรือเปล่าวะ อะไรอย่างเงี้ยก็แบบ ลุกขึ้นมาฟังกันปรากฏว่ามันเป็นเสียงทุกคนได้ยิน เออเราก็เลยไปเคาะประตูเรียกอาว่า ได้ยินเสียงเนี่ยเสียงจี๊ดเนี่ยมันลักษณะเหมือนเสียงไฟฟ้าช็อต บริเวณข้างล่างบ้านบ้านผมเป็นสองชั้นนะ
อือฮึ
เนี่ยบริเวณข้างล่างบ้านลงไปดูกันไหมอาว่ามันเป็นเสียงกลัวไปไฟช็อตเดี๋ยวมันจะไหม้บ้านอะไรเงี้ย
อืม
ก็ทุกคนน่ะก็เดินลงไปอาก็ เดินลงมาก็ เปิดไฟเปิดไฟที่ตรงหัวกระไดนะเปิดปุ๊บมันไม่ติด
ครับ
เราก็ฟันธงแล้วว่า แน่นอนคือไฟช็อต อาก็หยิบไฟฉายเดินกันมาเดินลงไปข้างล่างมันจะเป็นคัทเอาท์นะครับ ก็จะอยู่บริเวณใกล้ๆกับห้องน้ำของที่บ้าน
อืม
ก็เดินถือไฟฉายลงมา กับอาแล้วก็หลานสามคนเดินกันลงมาเสียงมันก็ดังยิ่งเดินลงไปก็ดังดังขึ้นดังขึ้น เอ๊ะพอเราลงไปถึง ข้างล่างแล้วอ่ะ คัทเอาท์มันไม่มีเสียง
เออ
แล้วก็ฉายไฟเนี่ยคัทเอาท์ไม่มีเสียง เพราะว่าคัทเอาท์มันอยู่ข้างบนก็ไม่มีไม่มีเสียงตรงบริเวณก่อนถึงห้องน้ำไม่มีเสียงเอ้าแต่เสียงยังดังอยู่เสียงจะมาจากไหนแล้วก็ตามเสียงกัน ก็ฉายไปฉายไปพี่ไปถึงบริเวณหน้าห้องน้ำซึ่งมันจะมีโอ่งอยู่ สิ่งที่ทุกคนเห็นกันนะสี่คนน่ะ
คือ
เราเห็น
เออ
แมลงชนิดหนึ่ง
ครับ
ตัวขนาดเท่าคนน่ะพี่
เฮ้ย ตัวใหญ่เท่าคนเลยเหรอ?
อืมตัวสีน้ำตาลตัวเท่าคนเนี่ย
โอ้โฮ
มันคานพี่มันคานเหมือนมัน มันคานอ่ะ เออมันคานมันคานแล้วบริเวณหัวมันจะเป็นเหมือนเห็ดออกมาเรานึกได้อย่างเดียวว่าคือไอ้จักจั่นที่เราไปขุดมา
อืม
เราเห็นมันคานแล้วก็ฟุบหายไปท้องน้ำเนี่ย
อ้อ
บริเวณที่มีโอ่งน้ำอ่ะ โอ้โหพี่แบบ ขนนี่ลุกตั้งแต่ขายันหัวเลยนะ
อืม ๆ
อ่าก็แบบวิ่งกันกรูกันขึ้นมาข้างบนอ่ะวิ่งกันไม่รอกันนะกรูขึ้นมาเสร็จปุ๊บเปิดไฟปรากฏไฟติด
อืม
ทางที่เมื่อกี้เปิดมันไม่ติดและไอ้เสียงจี๊ดเนี่ย มันก็หายไป
ครับ
เออคืนแรกเอาแล้วก็ ก็เจออย่างนี้เสร็จ อ่าก็ยังไม่เอาไปคืนยังไม่เอาไปอะไรนะ เออเขาก็ไม่เอาไปคืนทีนี้ <coughs> พอคืนที่สองก็มีเสียงอย่างนี้อีกแต่ว่าอามาเคาะประตูเรา มาเคาะประตูเราซึ่งพอเราได้ยินเสียงนี้เรารู้แล้วว่าไอ้ตัวเนี้ยอยู่ข้างล่างแน่นอน เพราะมันดังจากบริเวณเดิมเราก็ไม่ลงไปแล้วไง
อืม
ทีนี้อาเนี่ยมาทุบประตูห้องเราปัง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 แล้วก็ถามว่ามีอะไรกัน เขาก็บอกว่าเนี่ยเขานอนไม่ได้ไปนอนเป็นเพื่อนเขาหน่อย
อืม
ก็ถามว่าเป็นอะไรอ่ะ เขาบอกว่าเห็นเป็นคนแก่ เป็นคนแก่ผู้ชายผู้หญิง มายืนอยู่ปลายเท้าเขาส่วนผู้ชายเนี่ย ยืนอยู่แล้วสักพักนึงก็เดินเหมือนเดินเหยียบอะพี่
อ๋อ
เดินคือนึกออกไหมที่นอนอ่ะเป็นที่นอนที่วางกับพื้นที่นอนหกฟุตนะครับวางกับพื้นนะครับอ่ะ
อาถูก
ไม่มีไม่มีตัวของเตียงนะเป็นที่นอนหกฟุตปูเลย
อืม
เขาบอกเป็นคนแก่ผู้ชายอ่ะ เดินมาแล้วเหยียบที่ขาเขา
โอ๊ย
เดินขึ้นมาแล้วเหยียบที่ขาเขาแบบ แล้วเขาบอกเขาปวดมากเหยียบที่บริเวณขาขาขวานะ ปวดมากเพราะแล้วเขาก็กระทืบกระทืบอย่างเงี้ย พอแกเหมือนกึ่งหลับกึ่งตื่นแกปวดทรมานมากจนแกแบบฮึดขึ้นมาแกก็เลยมาทุบประตูห้องเราให้เราไปนอนเป็นเพื่อน
อืม
ปรากฏว่าเราก็ไปนอนเป็นเพื่อนพี่ หลานสามคนไปนอนจุกอยู่ห้องห้องเดียว พอนอนได้สัก ชั่วโมงหนึ่งได้อะมั้งเออ เราได้ยินเสียงคนนะครับ พี่ตาม เสียงคนเหมือนคนแบบกระแอมอะ
<coughs>
อย่างเงี้ยลักษณะเนี้ยแต่เป็นเสียงแก่ๆนะ
อืม
อย่างเงี้ย ผมก็ลืมตาขึ้นมาดู พอตอนที่ผมลืมตาขึ้นมาดูคือผมเนี่ยขี้เซา ลืมขึ้นมาคนสุดท้ายแล้วคือลืมขึ้นมาแล้วก็เห็นว่าเป็นคนแก่ผู้ชายอะพี่ เขานั่งยองๆแล้วเขาก็จ้องหน้าเราอยู่แล้วเขาแบบ อย่างเงี้ย
โอ้ย
ใส่จำได้เลยว่าใส่เป็นชุดขาวเหมือนคนถือศีลเนี่ยแต่มีสบายขาว
อือ ๆ
แล้วก็อย่างเงี้ย เราก็แบบตกกระจายจะ ทั้งกึ่งเพิ่งตื่นด้วยสลึมสลือก็ กระโดดโหยงเลย พอกระโดดโหยงหันไปข้างหลังอ้าวไอ้พวกทั้งอาทั้งลูกพี่ลูกน้องทั้งน้องชายนู่นไปกอดกันกลมอยู่มุมห้องแล้ว
อืม
ไอ้เราขี้เศร้าไง พอเท่านั้นแล้วก็กระโดดเปิดประตูห้องออกมากรูกันไปไปรวมอยู่ห้องเราอีกทีหนึ่งทีนี้
ครับ
ก็ผ่านไปในค่ำคืนนั้นเช้ามาสิ่งที่เกิดความแปลกประหลาดกับอาผมอีก คือ ขาแกพี่
อืม ทำไมอะ?
ขาข้างขวาแกมันมีอาการเจ็บปวดมาก เจ็บปวดแล้วมันบวมบวมจนละชนิดที่ว่า มันมันไม่ได้น่าจะเกิดจากการขาแพลงหรืออะไรไม่มีสาเหตุอ่ะมันปวดขึ้นมาเฉยๆอย่างนั้นอ่ะ แล้วนานวันนานวันเข้าวันที่สองวันที่สามเนี่ย ขาเนี่ยมันก็เริ่มแบบบวมปริอ่ะพี่นึกออกคำว่าบวมปริไหม
นึกออก ๆ
ช้ำๆบวมปริอ่ะแกก็เลยตัดสินใจไปหาหมอที่โรงพยาบาล นะครับไปหาหมอที่โรงพยาบาลซึ่งหมอก็ยังหาสาเหตุของอาการบวมของขาเนี่ยไม่ได้
อืม
นะครับ ก็ ก็หาสาเหตุไม่ได้ จนไปบ่อยเข้าหมอก็เหมือนรำคาญนะครับพี่
อา
เขาก็เลยเจาะ เจาะดูดออกมา เจาะดูดว่ามันเป็นมันมันบวมเหมือนบวมเป่งบวมอะไรเงี้ยก็
อืม
ดูดออกมา
โอ้
ก็เพื่อที่เป็นเลือด เพื่อที่จะเอาไปตรวจ ว่ามันเกิดจากอะไร
อืม
ทั้งหมดจำได้เลยว่าที่แกโดนเจาะเลือดทั้งหมดที่ครั้งทุกครั้งที่ไปทั้งหมดรวมกันทั้งหมดสิบสามเข็ม
โอ้โฮ
เจาะเนี่ยเจาะบริเวณข้อขาเนี่ย
อืม
เป็นบวมๆเนี่ย
อืม
จนครั้งสุดท้ายเขาก็วินิจฉัยมาว่า เป็นรูมาตอยด์
รูมาตอยด์ อืม
อ่าว่าว่าเป็นรูมาตอยด์ ก็ ทำการรักษามันก็ไม่มีการบรรเทาไม่มีอะไรเลยไม่มีการยุบเลยอ่ะ
ครับ
จนอ่าลักษณะของเล็บเท้าอ่ะพี่มันเริ่มปวดมันเริ่มแบบปวดมากแล้วมันแบบมันมันยุ่ยมันหลุดอ่ะ คือเป็นหนองแล้วอ่ะ
โอ้ย
บริเวณเล็บเท้าอ่ะ
อา
เล็บนิ้วโป้งเท้านี่คือนั่งนั่งดึงอยู่หลุดปึ๊ดออกมาหนองพุ่งเลยนะ
โอ๊ย อืม
อืม แล้ว ทีนี้ก็ไม่รู้จะทำไงก็เลย วันนั้นเนี่ยหลังจากการที่ไปรักษาแล้วก็ได้ไปหาปู่ผม ซึ่งก็จะอยู่อีกบ้านนึง ก็ไปหาปู่ผมปู่ผมเห็นปู่ผมก็แล้วเขาก็บอกบ่นให้ปู่ฟังว่าเนี่ยไปหาหมอมาเนี่ยก็ไม่เห็นหายเลยเนี่ยอ่าเจาะเลือดไปตั้งสิบสามเข็มแล้วก็ไม่หาย ปู่ผมก็เลยมองแล้วเขาบอกว่าเอามึงไปหยิบใบไม้มา ซึ่งปู่ผมก็เป็นหมอนะฮะ
อือๆ
เป็นหมอสายหมออะไรเงี้ยซึ่งเป็นคนถ่ายทอดวิชาให้ผมนี่แหละ เออแกบอกมึงไปหยิบใบไม้มาเดี๋ยวกูจะดูให้ ก็ปรากฏว่าเขาก็หยิบใบไม้มา แกก็ดูแกก็บอกว่า เนี่ยมึงไปที่ไหนมามันเป็นลักษณะเหมือนเป็นวัด ซึ่งเราไม่ได้เล่าให้แกฟังนะ แกบอกมันเป็นลักษณะเป็นวัดเนี่ยแล้วมันจะมีต้นไม้สูงๆมึงไปทำอะไรมาตรงนั้นอ่ะ
อืม
แกก็บอกว่าแกก็นึกได้เลยว่าไปขุดไอ้ว่านนี้มา แต่ระหว่างที่ขุดอะแกปวดฉี่
อ๋อ
แกก็ไปเลยเลยไปยืนฉี่หลังต้นยางต้นนั้น
ครับ
อืม แกก็บอกว่าแค่นี้แกก็บอกว่าเนี่ยจำได้แค่นี้ว่าแกไปยืนฉี่แล้วแกกลับมาแกมาขุดว่านจักจั่นแล้วก็เจอ
อืม
แล้วแกก็เล่าให้ฟังว่าเจอผู้ชายกับผู้หญิงคนแก่ ใส่ชุดขาวมายืนอะไรอย่างเงี้ย มาเหยียบที่ที่เท้าข้างข้างขวาที่แกเป็นเนี่ย
เออ
อืมปู่เขาก็เลยบอกว่าเอางี้มึงไปจุดธูปกลางแจ้งสิบหกดอกนะ แล้วมึงก็บอกเลยว่าบอกเนี่ย ผีสางนางไม้หรือว่ายายกะลาตากะลีเจ้าของที่เจ้าของถิ่นเนี่ย
อืม
ให้ ให้อาการเหล่านี้หายไปเดี๋ยวจะเอาเหล้าไปให้ไหใหญ่ไหหนึ่ง
ครับ อืม
แล้วก็จะเอาไก่เนี่ยเอาไปให้เข่งใหญ่ๆเลยเข่ง
อ๋อ
ใส่เข่งใหญ่ๆไปให้เลยเข่งหนึ่งถ้าเกิดอาการเหล่านี้หายนะซึ่งอาผมก็ ไม่เชื่อแหละก็จะพูดถึงตามตรงว่าแกก็ไม่เชื่อว่าปู่ผมพูดอะไรเงี้ยคือคนสมัยใหม่นะ แกก็ลองไปจุดแต่แกก็คือแบบเสียไม่ได้อะพี่คือแบบ
อืม
ไม่มีทางแล้วอะไปจุดแล้วก็ว่าตามปู่ผมซึ่งแกก็งงอยู่ว่า ไอ้ยายกะลาตากะลีเนี่ยมันคือใครแล้วก็ ทำไมต้องให้เอ่ยถึง
อืม
ปู่ผมก็บอกว่าเดี๋ยวมันก็รู้เองอะไรอย่างเงี้ยแล้วแกก็ไปจุดธูปปัก จุดธูปปักเสร็จปุ๊บเนี่ยคืนนั้นกลับมานอนแกก็เจอเหตุอัศจรรย์อีกคือว่า เป็นตายายคู่หนึ่งมายืนอยู่ที่ปลายเท้าแกจำได้ว่าเป็นคนเดิมที่เหยียบเท้าแกนั่นแหละ
ครับ
อ่าแกยืนแล้วแกก็เอาลักษณะเหมือนเหมือนไม้เท้าไม้ตะพดเนี่ย จี้มาที่ข้อข้อเท้าแก แกบอกว่ามันเสียวแป๊บเลยกึ่งหลับกึ่งตื่นนะว่ามันเสียวแป๊บขึ้นมาช่วงหัวเข่าเนี่ย
อา อืม
เออ แล้วก็เป็นลักษณะเหมือนเป็นเหมือนเหมือนเป็นเป็นแสงอะไรเงี้ยสว่างวาบอย่างเงี้ย อืมแล้วแกก็ตื่นมา พอตื่นมาพอรุ่งเช้าพี่มันแปลกที่สุดเลยคือแผลมันยุบ
หือ
ขาเนี่ยมันยุบ
เออ
ขาเนี่ยมันยุบแต่ตรงบริเวณข้อเท้าที่เขาบอกว่าเอาไม้ไม้ตะพดหรือไม้เท้าจี้ไปเนี่ย มันเป็นรอยกลมๆเป็นจ้ำสีม่วงๆอ่ะ
ครับ
เหมือนลักษณะของการโดนไม้หรืออะไรขนาดสัก ประมาณกลมๆเท่าเหรียญเหรียญเหรียญห้าเงี้ย
อืม
อยู่ที่ตรงข้อเท้าแกตรงตาตุ่มอ่ะ
ครับ
อืมมันเป็นรอยช้ำเลยเหมือนกับโดนไม้โดนอะไรจิ้มเนี่ย แกก็กลับมาบอกปู่ปู่บอกว่างั้นมึงก็จัดของไปไหว้เขา
อืม
ที่วัดวัดที่มึงไปทำมาเนี่ย ปรากฏว่าแกก็เลยถามว่าแล้วจะเอาตังเอาตุ้งเอาตังที่ไหนไปทำโอ้โหเหล้าไหเบลเลอร์เทอร์ไก่ตั้งเข่งใหญ่ๆปู่ผมก็หัวเราะบอกกูหลอกผีเพราะงั้น
ฮะ เออ
มึงก็ซื้อเหล้าไปเป๊กเดียวกักเดียว แล้วมึงก็หาไหใหญ่ๆอ่ะใส่ไปเลย
อืม
แล้วก็หาเข่งสารใหญ่ๆนะฮะแล้วมึงก็เอาไก่ต้มใส่ไปตัวนึงอ่ะ เหล้าไหไก่เข่งของโบราณเขา
อือฮึ ครับ
ก็เตรียมกันไปก็ปรากฏว่าไปวัดวัดนี้พอไปถึงปุ๊บก็ลงไปหาเจ้าวาดบอกว่าจะมาทำการแก้ไหว้อะไรอย่างเงี้ย เจ้าวาดก็ถามว่าไปเจออะไรมาเป็นอะไรทำไมถึงต้องกลับมาไหว้
อืม
อาผมก็เล่าอาการเราเนี่ยให้ฟังแกก็เลยบอกว่าอ๋อนึกว่าไม่อยู่แล้ว อาผมก็ถามว่าอะไรที่ไม่อยู่ ก็ตรงที่ไปขุดกันนั้นมันเป็นป่าช้าเก่า
โอ๊ย ป่าช้านั่นเอง
มันเป็นป่าช้าเก่าพี่ต้องบอกว่ามันเป็นป่าช้าเก่าเป็นร้อยร้อยปีแล้ว
เออ
ตอนอาตมามาเป็น พระลูกวัดเนี่ยเขาก็มีการล้างป่าช้าไปหลายครั้งแล้วนะจนเนี่ยขึ้นมาเป็นเจ้าอาวาสเนี่ยก็ ล่วงมาสี่สิบห้าสิบปีแล้วมันไม่ได้ใช้แล้วป่าช้าเนี่ยมันไม่มี เขาก็เหมือนกับว่าเขาล้างป่าช้าไปแล้วขุดกระดูกขุดอะไรออกไปทำพิธีแล้ว
อืม ครับ
อาผมก็เลยบอกว่า แล้วไอ้ที่ว่ายายตายายคนนั้นน่ะคือใครเขาบอกว่าก็เจ้าของป่าช้านั่นไงยายกะลาตากะลี
อืม
แกก็พาไปดูศาลก็มีศาลจริงๆเป็นอ่าคนแก่ผู้หญิงผู้ชายนั่งใส่สบายใส่ชุดสีขาวนะ
อืม
มันเป็นศาลเล็กๆอยู่บริเวณ อ่าต้นยางต้นหนึ่ง อืม แล้วก็ พาอาผมเนี่ยไปตรงบริเวณที่อาผมบอกว่าไปฉี่เนี่ย เพื่อจะไปเอาเครื่องเส้นไปวาง นะแล้วเขาก็ขุด ขุดตรงที่ว่าแกยืนฉี่ยืนยืนอะไรอย่างเงี้ย
อะฮะ
ขุดขุดขุดปรากฏว่ารู้ไหมว่าเจออะไรพี่ตั้ม
เจออะไรอะ
เจอกระดูกช่วงท่อนขาคน
โอ้โฮ
หนึ่งท่อนผุๆเลย
เออ
เป็นตรงที่บริเวณที่แกไปยืนเหยียบแล้วไปฉี่เนี่ยแหละ
อื้อฮือ แจ็กพอตพอดี
แจ็คพอตพอดีเพราะมันอยู่ตรงบริเวณโคนต้นไม้และลักษณะเหมือนว่าการล้างป่าช้าก็แบบ ล้างตามหลุมอ่ะพี่นึกออกไหมมันล้างตามหลุมตามอะไรไม่ได้มาล้างตรงนี้อาจจะแบบ
ครับ
มาอยู่ตรงนี้มีฝังอยู่ศพนึงอะไรเงี้ยแต่ไม่เจอโครงกระดูกอื่นนะเจอแค่ โครงกระดูกช่วงท่อนขาหนึ่งท่อน
อืม
เก่าๆผุๆอืม เขาก็เลยเอาขุดขึ้นมาแล้วก็มาทำบังสกุลนะให้ อาผมก็อาการเหล่านี้ก็หายมาแต่จนปัจจุบันเนี้ยไอ้จ้ำที่เป็นรอยเหมือนรอยตะพดกลมๆเนี่ย
เออ
ยังติดอยู่ที่บริเวณตะตุ่มแกจนถึงทุกวันนี้เลย
ยังอยู่เหรอ ไม่ไปไหนเลยเหรอ?
ยังอยู่ ยังอยู่เป็นรอยเหมือนกับรอยจ้ำสีม่วงๆดำๆเงี้ยเหมือนเป็นแผลเป็นนะพี่
อ๋อ
อ่าตรงบริเวณ ตะตุ่มหรือ หรือช่วงหลังข้างข้างตะตุ่มแกซึ่งก็เคยไปถามหมอว่ามันจะเกิดเหตุเป็นอะไรหรือเปล่ามันเป็นแผลเป็นมันมันเป็นเนื้อร้ายหรือเปล่าเขาบอกไม่ใช่ ไม่มีร่องรอยของการถูก กระทำหรือว่า อ่าเป็นเนื้อร้ายอะไรทั้งสิ้นมันเป็นเหมือนเป็นแผลเป็นเป็นปานเขาพูดอย่างเงี้ย
อ๋อ
ซึ่งแต่ก่อนมันไม่มีไงแต่พอหลังจากที่ว่าเท้าบวมแล้วหายไปเนี่ยมันมีเกิดขึ้น
ครับ
นะครับก็
โอ้ แปลก
เรื่องก็ประมาณเนี้ยครับเป็นเป็นเรื่องที่ไม่ได้น่ากลัวอะไรเท่าไหร่นะ
อืม ๆ
แต่ก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับอาผมแล้วแกได้ถ่ายก็เราก็ได้อยู่ตรงนั้นด้วยแล้วก็แกก็ถ่ายทอดให้ฟังในสิ่งแกเห็นด้วยซึ่งไอ้ ปัจจุบันไอ้ว่านจักจั่นตัวเนี้ยก็พกก็อยู่กับผมนี่แหละนะ
เหรอ?
แต่ว่าผมหาไม่เจอเดี๋ยวเจอผมจะถ่ายรูปส่งให้ดูแล้วก็เผื่อจะได้เอาลงในในเพจให้ดูกันว่าเป็นยังไงลักษณะยังไง
ได้ครับ นะครับ ขอบพระคุณมากเลย โอ้โฮ ต้องบอกเลยว่า ในขณะที่ผมฟังเรื่องเล่าจากทางด้านของคุณพัดหมอผีเนี่ย ผมก็พยายามแบบเซิร์ชหานะ เฮ้ย ว่านจั๊กจั่นมันเป็นยังไง ว่าสรรพคุณมันเป็นยังไง ก็พอดีต้องใช้สมาธิในการฟังค่อนข้างสูง ผมก็เลย เอ่อ เหลือบไปเห็นได้แค่ประมาณแบบว่า ว่านจั๊กจั่นเนี่ย เอ่อ เมื่อ สอง ปีที่แล้วเขาก็มีชาวบ้านน่ะนะครับ เขาบอกกันว่าลงข่าวนะ บอกว่า อุ๊ย เนี่ยมันเป็นของมงคลนะ ราคามันพุ่งอย่างงู้นอย่างงี้เลย แล้วก็มาดูเห็นพาดหัวข่าวอีกอันหนึ่งบอกว่ากรมอุทยานเนี่ยเขาบอกว่าเตือนห้ามกินว่านจั๊กจั่นนะ มันมีพิษทำลายระบบประสาทอะไรเงี้ย แต่ว่าคนสายตรงอย่างคุณพัดหมอผีเนี่ย สรรพคุณหรือว่า เอ่อ เรื่องของ ของเจ้าว่านจั๊กจั่นเนี่ยนะฮะ มัน มัน มันเป็นยังไงจริงๆข้อเท็จจริงอ่ะ ที่อยู่ในสายของเรา
คือตามตำนานโบราณนะครับ
อืม
ว่านจักจั่นเนี่ยถือว่าเป็นของทนสิทธิ์อย่างหนึ่งหรือว่าของวิเศษที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ
เออ
น้อยคนที่จะได้ครอบครองว่านจักจั่น ซึ่งตามตำราโบราณเรียกว่าพญาเลไล
อืม
อ่า พญาเลไลหรือว่าว่านจักจั่นนี่แหละครับซึ่งสรรพคุณก็เหมือนกับลักษณะว่าเป็นพญาเลไลก็คล้ายๆเหมือนกับจิ้งจกสองหาง อ่าเหมือนกับ แมวตาเพชรกันนี่แหละคือของทนชิตทนสิทธิ์ที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ
อ้อ
มีฤทธิ์มีคุณคือเหมือนว่าเป็นพญาเนี่ยอาจจะต้องมีคนมีบริวารมีสัตว์ทั้งหลายนำของนำของกินของอะไรมาให้โดยที่เขาไม่ต้องออกไปหาเอง นะก็จะเป็นลักษณะของพญาของพญาสัตว์ต่างๆอ่าซึ่งเขาเชื่อกันว่าผู้ที่ได้มาครอบครองถ้าทำถูก
อืม อืม
ทำทำดีพีถูกตามโบราณเขาว่านะทำดีพลีถูกเนี่ยเมื่อมาอยู่แล้วจะทำให้ผู้ที่ครอบครองเนี่ย อ่า มีมีโชคมีลาภหรือว่า ทำการค้าขายเจริญรุ่งเรืองซึ่งสมัยก่อนต้องบอกว่าย้อนไปในช่วงที่ผมบอกเนี่ยตอนนั้นเนี่ยพีคมากราคาสูงมาก
อืม ๆ
ตัวของว่านจักจั่นยิ่งถ้าแบบอ่าตรงหัวเขางอกออกมาเป็นกิ่งก้านสาขาเหมือนเหมือนเขากวางเลยพี่
เออ ๆ ๆ
มันก็จะแบบราคาจะยิ่งสูงหรือว่าเป็นแฝดเป็นคู่เงี้ยราคาจะยิ่งสูง
ครับ อืม
ถือว่าเป็นของทนสิทธิ์ที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ
นะ ครับ นะครับ สรุปก็คือถ้าเป็นเรื่องของความเชื่อเนี่ยนะครับ ต้องบอกเลยว่าเป็น เป็น เป็น เอ่อ ต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะ เขาว่ากันว่า ว่านจั๊กจั่นเนี่ยที่สรุปมา ก็คือเครื่องรางของขลังชนิดหนึ่งนี่แหละครับ เป็นเมตตานะครับ ค้าขายดี มีชื่อเสียง โชคลาภ แล้วก็มีเรื่องของนักพนันเสี่ยงโชคก็จะชอบนิยมกลับไปเก็บไว้รักษาด้วย
ใช่
แต่น่าตกใจกว่านั้นนะ เรื่อง เรื่องเล่าเราจบตรงนี้นะครับ เมื่อกี้ผมไปดู